อ่ะเดี๋ยวมาแนะนำรอก ราคาประหยัดสำหรับมือใหม่แล้วก็เด็กๆดีกว่าเนาะ เด็กนี่ก็คือ หลานนะสแตมจอมป่วนนะวันนี้ไปถอยรอกตัวที่สองมาเพราะว่าตัวเก่าพังไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ไอ้เจ้าตัวรอกตัวเนี้ยมันเป็นของยี่ห้ออะไรตามภาษาผมก็อ่าน ashino เนาะ ashino แหละ cario2000 นะ ตัวเก่าเขาพังแล้วเอามาใช้กับ นี่เบ็ดเด็กนี่แหละแต่มันใส่ได้กันได้เพราะ receive มันอันเดียวกัน
มันใส่ได้เพราะมันประมาณเท่าไหร่300กว่าบาทเอง
จะไปตกปลาที่ไหนเนี่ย
ฝั่งนู้นมีอองอยู่
ฮะ
มีอย่างอยู่มีชะโดด้วย
นี่ไอ้
ชะโดช่อนด้วย
แม่ลุงอยากฟังเสียงเบรกกันมันเป็นไงดังดีไหม เอาน้องมาใกล้ๆไมค์ดิ อ๋อเสียงเพราะดีนะ ตรงนี้มีลูกปืนไหม
ไม่กี่บาทเบ็ดไม่ซื้อ
อ๋อมี ลุงไม่ค่อยเก่งหรอกนะตัวเนี้ย แต่ดูจากงานแล้วมันโอเคนะราคามัน
ดูลอกก่อน นี่
3ใบแดงอ่ะ อ่อนๆหน่อยมีทอน ก็ทำงานดีอยู่นะ
มีดูลอกดูเบ็ดซะก่อน
นี่ ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนเป็น
ดูเบ็ดซะก่อน
โลหะเลยแขนเป็นโลหะ แล้วนี่ก็ตัว ล็อก spool นะ ล็อก spool ใช้แบบโยกนะโยกซ้ายโยกขวาแบบนี้นะ โยกซ้ายโยกขวา โยกโยก โยก
โอ้ย
แขนก็เป็น น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะ พลาสติกอลูมิเนียมนี่แหละ
เฮ้เฮ้เฮ้
มีแบริ่งอยู่4แบริ่ง
มันมี เบ็ด
ลูกปืนสีตลับ ในนี้ ในแกน spool นะมั้ง ที่เนี่ยคือมันราคาประหยัดแล้วเนาะซื้อให้เด็กใช้อ่ะ
เอ้ย
แต้ม ใส่เป็นไหมเนี่ย
ฮะ ฮะ
ให้แต้มใส่เอาใส่กระรอกเอาใส่กระเบ็ดได้ไหม
เป็น
ใส่เป็นไหม เล่นซะจนอันเก่าพังไปแล้วเนี่ย
ลุงใส่ไงนี่จะทำให้เป็น
ฮะ เอาใส่ไปดิเอาใส่ไปเลยกันนั่นแหละ เราค่อยหมุนตัวหมุนขึ้นมา ใส่ข้างบนก่อนดิใส่ข้างบนให้ได้ก่อนดิ แล้วก็ล็อก แล้วหมุนตัวล่างขึ้นมารับ มันเป็นอย่างนี้นะ หมุนขึ้นมารับอย่างนี้ไง หมุนให้มันแน่น
นั่นละ
แน่นยัง ทีนี้เราค่อยเอาเอ็นร้อยจากรูนี้ลงมานี่ ร้อยจากข้างล่างขึ้นมาร้อยลงไปข้างล่างนี่
นะ
นี่ ลงไปข้างล่างตรงนี้ออกมานี้ ออกข้างล่างนี่เอามือสอดรับข้างล่างมัน นี่ขึ้นมานี่แล้วค่อยเอามาใส่ไกด์ ฟังเสียงเวลาถ้าเกิดปลาลากจะดังงี้นะ ปี๊ดนี่เลย ปี๊ดแต่นี่คนลาก <laughs> คนลาก